¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah.
ถ่ายแล้วตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีนะคะบิ๊กซีเขามีมุมมุมสวยถ่ายรูปได้ครับเขาบอกน้องนนท์เลยอยากถ่ายนะคะ น้องนนท์ นี่รูปอะไรอ่ะเขาวาดรูปมันมีชื่อไหมลูกอ๋อ
บิ๊กซี
ต้องให้เด็กๆวาด วาดรูปอะไรก็ได้ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของบิ๊กซีนะคะ บิ๊กซี อ่า แล้วเขาก็มาประกวดแล้วนี่คือ จัดอันดับนะคะ มีเด็กๆส่งเข้าประกวดด้วย แค่เอ๋ <laughs> วันอาทิตย์นะคะ วันนี้ ได้พาลูกชายมา มาห้างบิ๊กซี น้องนนท์มาทำอะไรที่นี่
อ่า
มา มาอะไรครับ
อ่า
<laughs>
อ่า
แม่มาจ่ายค่าโทรศัพท์นะคะ
อ่ารถไม่มีรถไม่มาแล้ว
รถไม่มาแล้ววันนี้ไม่มีโชว์ วันนี้ไม่มีโชว์ของกินเยอะเลยค่ะ เราต้องขึ้นไปจ่ายชั้นสองนะคะ หิวอะไรไหมเอ่ย ไปขึ้นไปลูก เดี๋ยวไปจับข้างๆลูกเดี๋ยวไปจับเรา ยืนนิ่งๆ มีโซนต้นไม้อยู่ด้านนอกนะคะ
ขายดอกไม้
ขายต้นไม้ดอกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ประดับนะคะ
กว้าง
เต็นท์สำหรับนอนสองคนพี่นนท์ นอนคนเดียวสำหรับคนอ้วนๆ <laughs> สามคนโอ้ย
อันนี้สามคน เท่ากัน
สามคนมันไม่เบียดกันเหรอลูก ฮะ <laughs> ถึงชั้นสองแล้วนะคะ มุมโปรด พี่นนท์เห็นอะไร เห็นอะไรเอ่ย
ลอยกระทง
พระจำลองนะคะ มีกระทงมาวาง สนุกสุขสันต์วันลอยกระทง ทำ ประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆมาวางไว้อะลูก ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะไม่ถ่ายรูปก่อน มองกล้องหน่อยครับ ไปไปจ่ายโทรศัพท์เน็ตตรงโน้นก่อนลูกมา จ่ายบินเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกชายไปไหนต่อ กินโดนัท ได้เต็มรถแล้วนะคะ ผงซักฟอก น้ำมัน ซอส ครบหรือยังเอ่ย โอเคนะคะ ป้าย คิดตังค์นะครับ อือหือ
น้องนนท์ ช็อปเต็มตะกร้าเลยนะครับเต็มรถเข็นเลยนะครับ มีของใช้ทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ของกินน้องนนท์ครับ
นี่คืออะไร
ปลา
ลาไปทำอะไร
ไปลอยกระทง
อืม เดี๋ยวเราจะไปวางบนกระทงใบตองนะคะ กลับกันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไปลูกไป เข็นออกไปทางโน้นลูก ถอยออกไปทางโน้นเลย ไปเลยไปเลย โก้โก้โก้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สแกนจ่ายค่ะ เดินลูกเดิน โอ้เยาวราช กลับกันแล้วครับ กลับกันแล้ว
เขาเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ครับ เขาก็มีทางเข้าสิลูก ประตูน้อย ประตูลับ ไป